วันนี้นะครับเราก็มาเที่ยวที่ลานชมปิงนะครับ ตอนเย็นเราก็ มากินอาหารเย็นนะครับ กับ ทีมงานของพี่อนันต์ เมืองวิไลนะครับ AIA ที่ลานชมปิงก็จะมีดนตรีสดเบาๆนะครับ เอาไว้ต้อนรับเวลา สั่งอาหารกินอาหารตอนเย็นนะครับ พอกลางคืนก็ นี่นะครับมี อีเกิลผับนะครับ สำหรับนักเที่ยวนะครับ ถ้ากินอาหารเสร็จก็เข้าอีเกิลผับต่อเลย ช่วงเย็นๆนี้ก็ฟังเพลงเบาๆ ข้างนอกนะครับ ข้างนอกนี่ชื่อว่าลานชมปิงนะครับ บรรยากาศเมืองกำแพงนี่สุดยอดเลยนะครับ เห็น ในเมืองทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศข้ามแม่น้ำนี่ก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งในเมืองนะครับ มันก็คือโรงพยาบาลกำแพงเพชรที่เราเห็นตึกสูงๆนะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำปิง แล้วก็เป็น เมืองของกำแพงเพชรนะครับ ตัวเมืองใจกลางเมืองกำแพงเพชรเลย เด็กๆก็ มา เล่นที่สวน ลานชมปิงนะครับ ผู้ใหญ่ก็นั่งกินเด็กๆก็มานั่ง วิ่งเล่นที่สวนนะครับ มีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆ ทุกมุมนะครับ หลายมุมมาก นี่นะครับ มีทั้งบรรยากาศแม่น้ำบรรยากาศทราย แล้วก็สวนหย่อมนะครับ